สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่440 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนหรือว่าหมายเลขไหนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรนะครับมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับใน EP นี้นะครับผมก็จะมีมาแบ่งปันให้ด้วยกันทั้งหมด22รายการนะครับผมก็เรียงจากหมายเลข1นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อผู้รับนะครับผมที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็เน้นย้ำเหมือนในทุกๆ EP นะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับเราก็จะเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับปีพ.ศ. 2504นะครับผมนี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกเหรียญกลมปี04นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหมายเลขที่1นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับรายการนี้เป็นหมายเลขที่1นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา450เท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับอันนี้เป็นพระกรุนะครับผมน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมไม่แน่ใจแล้วเรียกว่าอะไรนะครับพี่ๆ น่าจะเป็นยอดขุนพลนะครับผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมนี่นะครับแต่เป็นพระกรุนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่2นี้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมนี่นะครับสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมตรงส่วนไหนนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับผมยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับผมรายการนี้จะเป็นสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับหมายเลข3นี้นะครับผมองค์นี้450 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับพี่ๆหมายเลขที่3องค์นี้นะครับด้านหลังจะมีเป็นประทับตราด้วยนะครับผมเป็นประทับตรายางนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ วัดใหม่อมตรสนะครับผมดูคราบกุคราบ ความเก่าความเดิมนะครับผมของผิวองค์พระองค์นี้กันนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่3นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ450นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่4นะครับหมายเลขที่4นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกัน2องค์แบบนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญจิกโกนะครับเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญพัดยศปี16 2องค์นะครับ2องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กัน700 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับลงกล้องให้ดูที่เหรียญจิกโกนะครับองค์นี้มาพร้อมรอยจานแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4นะครับผม2องค์700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หรือว่าเหรียญพระครูวิริยกิตินั่นเองนะครับผมปี2512นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมด้านหลังองค์นี้นะครับจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่4ใน EP นี้แล้วนะครับผม รูปภาพเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้นะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมมี รอยจานมือเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่4นี้เปิดแบ่งปันให้พร้อมกัน2องค์นะครับอันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมเป็นพัดยศปี16ที่มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับแต่ขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวองค์พระองค์นี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะพัดยศปี16นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่4นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ700 บาทนะครับผม2รายการ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมนี่จะเป็นชุดกรรมการนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับในชุดนี้จะประกอบไปด้วยนะครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ2องค์นี้นะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมนะครับเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับ450 บาทนะครับผมเนี่ยนะครับ มาดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผม2องค์450 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นนะครับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับผมอีกองค์นึงนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับเป็นพระกริ่งนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ นี่นะครับขุนแผนพงพายกุมารนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังตะกรุดนะครับผม ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขที่5นะครับผมพระกริ่งหลวงปู่ทิมนะครับ2รายการนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระกริ่งน่าจะเป็นกริ่งชินบัญชรนะครับผมใต้ฐานกริ่งจะมีเป็นพระนาคปรกด้วยนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามมากๆนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จเนื้อคลั่งนะครับผมหรือว่าสมเด็จหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนั่นเองนะครับหมายเลข6นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ300 บาทนะครับผมองค์นี้เอา300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จเนื้อคลั่งนะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมเนื้อองค์นี้จะออกเป็นสีดำๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นคราบความเก่าความเดิมนะครับของผิวองค์นี้นะครับ แต่อยู่ในเลี่ยมโดยรวมแล้วสวยเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับผม300 บาทนะครับผมหมายเลข6นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่7นะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่7เปิดแบ่งปันให้ในราคา350 บาทนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม350นะครับรายการที่7นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับผมนี่นะครับวัดสวนขันรุ่นแรกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคล้ายรายการนี้นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับรายการที่8แล้วนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นพระกรุที่ไหนนะครับพี่ๆแต่เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับดูผิวความเก่ากันได้นะครับผมรายการนี้400 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบโบราณเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการที่9แล้วนะครับผม นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการที่9นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม ดูนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมได้มาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเกศชัยโยวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ มาพร้อมกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะส่งให้พร้อมกันนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นกล่องใหญ่ๆให้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าพระจะได้รับความเสียหายนะครับผมแพ็คให้อย่างดีนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะมาลงกล้องให้ดูที่ผิวขององค์พระองค์นี้กันนะครับนี่นะครับผมจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้นะครับหมายเลขที่10นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ7ชั้นนิยมนะครับดูนะครับ 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่10นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูนะครับผมความเก่าความเดิมของผิวองค์นี้นะครับ รูปภาพนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้นะครับอยากดูก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม LINE แอดเลยนะครับ174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็ 0903251096 นะครับถัดมานะครับผมจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพเก่านะครับพี่ๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับผมแต่อยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้นะครับเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับวัดละหันไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคาถานะครับผมบูชาพระหลวงพ่อทิมนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะมีเป็นประทับตรานะครับผมวงกลมนะครับว่าวัดละหารไร่นะครับรายการนี้นะครับผมเอาในราคา450 บาทแล้วกันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปภาพเก่านะครับนี่นะครับผมอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ เป็นเหรียญปี17นะครับผมเนี่ยนะครับ เหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม350 บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมนี่นะครับ 350 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เหรียญปี 17 นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 12 นะครับผม องค์นี้มีต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับปี 2517 นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 13 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เหรียญล้อแม็กนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมหมายเลขที่ 13 นี้นะครับผม นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นรุ่น บารมีนะครับ83นะครับพี่ๆอายุครบนะครับผม เป็นปีพ.ศ. 37นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อ สีเงินแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขที่14นะครับผม2รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับก็จะมีเป็นตุ๊กตาเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอีกองค์หนึ่งจะเป็นปิดตาจัมโบ้2เนื้อเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเนื้อสักครู่นะครับเป็นเนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ2รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นตุ๊กตาใหญ่ตุ๊กตาเล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับ ขอเป็นพระสังกัจจายนะครับผมนี่นะครับพอดีผมสับสนนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆดูนะครับผม ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผมพระสังกัจจายนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆนี่นะครับใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่14นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้คู่กัน550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้2เนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับ นี่นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผม รายการที่14นะครับผม ท่านใดเช่าไปแล้วนะครับผมจะได้รับพระที่ตรงตามที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมอันนี้ผมการันตีให้เลยนะครับว่าได้รับพระที่ตรงตามในคลิปทุกรายการนะครับถัดมาครับผมหมายเลข15นะครับผมรายการนี้จะเป็นจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมวัดกำแพงนะครับพี่ๆหมายเลข15นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา300 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมความเก่าความเดิมนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับเป็นปี 2478นะครับพี่ๆเป็นที่ระลึกนะครับผมวัดกำแพงนะครับ ดูนะครับผมดูกันได้เลยนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ300 บาทนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมาครับผมหมายเลข16นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับจะมีแบ่งปันให้2เหรียญนะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆ2องค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับเอาในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้ได้รับ2องค์เลยนะครับมาดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมมีแบ่งปันให้2องค์2เนื้อนะครับผมนี่นะครับแต่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับพี่ๆนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆนี่นะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับผมปี2518นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆรายการที่16นะครับ นี่นะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้ครับผม พ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ พระราชธรรมาภรณ์นะครับ รุ่นสุดท้ายปี2518นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข17นะครับผมเป็นเหรียญเศียรโตหลวงพ่อทวดนะครับผมองค์นี้เอา400 บาทนะครับ เหรียญเศียรโตรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2500นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับพี่ๆจังหวัดปัตตานีนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่17นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับเหรียญสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมประภามณฑลนะครับหมายเลขนี้นะครับเอา300 บาทนะครับพี่องค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเงินเก่านะครับ เป็นเลี่ยมเงินผสมนะครับผมจับขอบแบบนี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมนี่นะครับท่านใดถูกใจก็ สอบถามมากันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่เห็นพี่ๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสือเพ่นนะครับปี22นะครับผมหลวงพ่อสุดนะครับองค์นี้เอา300นะครับผมนี่นะครับ300 บาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมดูผิวนะครับ หลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับ เป็นเหรียญเสือเพ่นปี22นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่19นะครับพี่ๆดูนะครับผิวเหรียญนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา300บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับปิดตาปู่ไข่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา300บาทเหมือนกันนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับผม ผิวมันจะมีเป็นแปะทองนะครับผมติดแผ่นทองคำเปลวนะครับพี่ๆนี่นะครับดูกันชัดๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับ300บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่20นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่21นะครับผมเป็นรายการรองสุดท้ายนะครับนี่นะครับพระสุวรรณนะครับผมรณมุนีนะครับพ่อฉุยปี2465นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆปี2465นะครับผมพร้อมเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูนะครับดูผิวกันได้ครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยรายการนี้นะครับ400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับหากสังเกตดูดีๆนะครับผมจะมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆนะครับดูผิวกันได้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมจากเจ้าของเดิมผมได้มาแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผม รูปหล่อปั๊มเหมือนนะครับพี่ๆหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับพี่ๆหรือว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนั่นเองนะครับหมายเลขนี้นะครับผมก็400บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับพ่อพรหมถาวโรนะครับผมหมายเลขที่22นะครับผม400บาทเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่22แล้วนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับแต่ถ้าหากว่าผมไม่ได้รับสายอย่างไรเดี๋ยวผมรีบติดต่อกลับอย่างแน่นอนนะครับผมไม่นานเกินรออย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกลับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ